ค่ะ พี่น้องสวัสดีนะคะยายตุ้ม ชาแนล วันนี้ 11 สิงหาคม 2565 มาเลาะนาคือเก่าค่ะพี่น้อง มาเลาะดูเห็ดระโงกวันนี้จะออกอีกไหมเนาะ มาช่วยยายตุ้มเด้อ ลุ้นช่วยยายตุ้มนะคะ จะหมานไหมนะคะ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ความหมานบ่เข้าไผออกไผแล้วบาดนี่ นี่ข้างถนนเลย นี่ เอาซะก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิบานไปกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเพิ่นซะก่อน เอาเพิ่นซะก่อน ดอกแรกแหกหมาน เอาตีนเพิ่นออก ใส่ถุงมือเด้อพี่น้อง โอ้ย ไปอาบน้ำ เอามือเทียบกับแขน มือดำขนาดเลย ตอนแรกว่าสิบ่มาแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ มัน 3-4 มื้อแล้ว ย้านเพิ่นบ่ออก ออกผัดออกข้างทาง ท้าทายขนาด นี่งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาแหกหมานเด้อนี่เด้อ แหกหมานเด้อ มันหมานเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ อีกหนึ่งไข่ค่ะ กำลังสิออกจากผ้าอ้อม นี่อีกหนึ่ง ละโงกเหลืองนะพี่น้อง ดอกมันสิบ่ใหญ่นะ สิดอกน้อยๆ บ่คือละโงกขาว อันนี้เห็ดดินพี่น้อง ดอกงามๆ เรียงแถวงามคัก โอ้ย คือบ่แม่นไข่ละโงกเนาะ พี่น้องจ๋า โอ้ย สองไอ้น้อง งามขนาดมื้อนี้ หมานพี่น้อง หมาน มาแล้ว มาแล้ว งาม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  ป้าพี่น้อง ดินหน้างัวอันนี้ก็งามขนาดเลย เห็ดดินหน้าวัวพี่น้อง งามแต๊งามว่า ว้าว มันหยังเลยพี่น้อง โอ้ย หมานมื้อนี้ หมานแต่เช้าเลย หมานแต่เช้าเลยครับ เสียดายเนาะ มื้ออื่นวันศุกร์ เอ้ย มื้ออื่นวันเสาร์พาหลานมา วันนี้วันศุกร์พี่น้อง ว่าสิบ่มาแล้ว เพราะว่า 3-4 มื้อแล้ว ย่านมันบ่ออก ย่านมันหมดแล้ว ปาด หมานหมานหมาน หน้างัวนี่ก็งามพี่น้อง เอาได้อยู่บ่เบิ่งดู เอาได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เนี่ย คืออยู่ผู้เดียวลูก หมู่เด้ คืออยู่ผู้เดียวเนาะ งามแฮงพี่น้อง กำลังพอดี แป๊บเดียวเด้นี่พี่น้อง สองดอก งามๆ เลย เนี่ย แป๊บเดียวพี่น้อง หมานบ่ โอ้ย พี่น้อง โอ้โห สองไอ้น้อง โอ้ คักแท้อันนี้ คัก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  อื้อหือ ละโงกยักษ์ ปาด คือหมานแต่เช้าแท้พี่น้องมื้อนี้ หมานแต่เช้าเลย ยุงก็หลาย ยุงก็เยอะ กะต่าน้อยว่าสิมาใส่เห็ดละโงกพี่น้อง อันนี้ใหญ่โพด <laughs> ใส่กะต่าใหญ่ เห็ดดินดอกตุ่มๆ พี่น้อง กำลังพอดีแกง นี่ พอดีคำ พี่น้องเอ้ย เจอกันช้าไปเรา คือบ่ท่าแม่เนี่ยลูกเอ้ย บานปานเพิ่นสั่งเนาะอันนี้เนาะ เอาตีนเพิ่นออกโลดนี่ ถ้าแบบนี้นะ มันสิเปื่อยคากะต่า งามพี่น้อง มาผู้เดียวมื้อนี้ แม่บ้านเพิ่นขออนุญาตซักผ้าซักแพร เพิ่นว่าฝนหยุดละ บ่ได้ซักหลายมื้อ <laughs> เสื้อผ้าหน้าแพร โอ้ย บ่ได้ซัก เพิ่นว่าขออนุญาตซักก่อนเด้อ เพิ่นว่า ก็เลยมาผู้เดียววันนี้ พี่น้องเอ้ย เห็ดดินงามขนาด หม่องละห้าหกดอก เห็นไหมนี่ แป๊บเดียวพี่น้อง สิเต็มกะต่าละ อยู่ผู้เดียวติลูก เพื่อนๆ อยู่ไหนเนาะ แดงกับขาวอยู่นำกัน สวยงาม จุ่มๆ สวยๆ เลย สวยงาม อยู่คนเดียวอีกแล้ว ลูกเอ้ย หมู่ไปไส คืออยู่คนเดียว ดอกงามนะพี่น้อง เห็ดนาแหล่ แต่เพิ่นบ่แหล่ได้ ใบไม้ปกไว้ เจอกันเมื่อเช้าไปอีกแล้วลูกเอ้ย นี่พี่น้อง บานอีกแล้ว ตาฮัก ตาฮักสองพี่น้อง อู้ สามดอกไปแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง ถูกกินไปแล้ว แมงกินไปแล้วหนึ่งดอก วันนี้มาคนเดียว ก็หมานอยู่ เห็ดปวกตาพี่น้อง โอ้ย ขาเพิ่นจีกซ้ำ โอ้ย ดินมันเหนียวพี่น้อง โอ้ย ได้แต่ดอก ได้แต่ดอกเพิ่น เห็ดป่นแซ่บ นี่อยู่ในกอเพ กอหญ้าเพชร หม่องละดอกค่ะพี่น้องมื้อนี้ มันก็อยากวายๆ แล้วล่ะ หลายมื้อแล้วเพิ่นออก ออกหม่องละดอก อันนี้บานแล้วสิบ่เอา ไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อ นี่ เอาสองดอกนี้ เฮียงกันตักงอกตะฮักแท้เนาะ น่าฮัก น่าฮัก น่าฮักจริงๆ นี่น้อยน้อยน้อย โอ้ ดินนาแหล่พี่น้อง สิเลือกเอา สิเอาแต่ดอกตูมๆ สวยๆ นี่พี่น้อง สวยๆ เลย นี่ก็ละโงก นี่ก็ โอ้ย อันนี้เฒ่า ถิ่มเถาะ ไข่ระโงกน้อย หนึ่งไข่ เอาได้พี่น้องเอ้ย ถ้าสิจุ่งให้เพิ่นตุ่มๆ เลย แมงกินเบิด มื้อเช้านี้ก็เลาะมาแล้ว คือบ่เห็น นี่ละเบ้อตาเนาะพี่น้องเนาะ งามเอา มื้อเช้านี้ก็เลาะมาแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ว่า โอ้ บานโพด งามแฮงพี่น้อง เห็ดก่อ สามเอ้ยน้อง เรียงกันตักงอก เอื้อยใหญ่ เอื้อยกลางน้องเล็ก โอ้ ละดอกพี่น้องเอ้ย เอา หลุดซ้ำขาเพิ่น นี่พี่น้อง มื้อเช้านี่เลาะมาแล้วได้นี่ ขึ้นไหมนี่ เหลืองหรือขาวเนี่ย เหลืองหั่น นี่ อยู่เป็นแป้นนี่ มื้อเช้านี่ก็ย่างเลาะแล้ว บ่เห็น เพิ่งออกนี่ นี่ก็มาแล้ว โอ้ย บ่ได้ ให้เพิ่นอยู่เป็นเสื้อซะ พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆ อันนี้เฒ่า โอ้ ยังแข็งแรงอยู่เด้อ นี่พี่น้อง เห็ดหน้าเหล่ งามๆ เต็มตาแล้วพี่น้อง อันนี้ได้ครึ่งกะต่า ไปตามหาเห็ดละโงกต่อ ตามหาละโงก ไม่เจอละโงกก็หน้าวัวสวยๆ ก็โอเค ไข่ละโงกพี่น้อง แม่นดีกว่า โอ้ บ่แม่น อันนี้ เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะฝ้าย หมู่ละดอกพี่น้อง ดอกน้อยๆ เกือบบานปะเนาะ เกือบบานปะแม่อีหลาน้อยนอนแน่น หน้าวัวสวยๆ ญาติแมงนี่ หอย โอ้ย เพิ่นก็แซ่บ กินเกือบเบิด เห็ดดิน ดอกงามงามพี่น้อง เห็ดดินกำลังออก สวยๆ เลย ใส่ไปกับเห็ดละโงกนี่แหละ เห็ดดินดอกงามๆ พี่น้อง งามแต๊งามว่า สวยๆ พอดีแกง เลาะมื้อเช้านี่คือบ่เห็น อีนางน้อยเอ้ย บานปะแม่ มื้อเช้านี่ก็เลาะนะ ดอกตุ้มๆ หน้าแหล่ ดอกบานหนึ่ง ตูมสอง สวยๆ เหลือใจเด้ เลาะมื้อเช้านี่คือบ่เห็น เราเจอกันช้าไปเหรอ หรือแม่ตาไม่ดีเหรอเมื่อเช้าลูกเอ๋ย ทำไมแม่ไม่เห็นหนูล่ะ บานปะแม่เลย เอา ได้ตัวนี้มาชดเชยกะ ยังพอมีแฮงเนาะ เออ มื้อเช้านี้ก็เลาะ หาคือบ่เห็นลูกเอ้ย นี่ละเบ้อเนาะ เพิ่นว่า ย่างลุกไปลุกมาก็เห็น หม่องนี้ก็เลาะแล้วมื้อเช้านี่ บ่เห็น เนาะลูกเอ้ย บานปะแม่อีก ต้องตัดดอกเพิ่นพี่น้อง ถ้าบ่ซั้นบานติดกะต่า สามดอกแมงกินดอกหนึ่ง มาพี่น้องเก็บหน้าแหล่ ดอกงามๆ หน้าแหล่ หน้าแหล่ สี่ห้าดอก เอา เปื่อยไม่เอา เปื่อยแล้วไม่เอา ล้างก็เปื่อย ใส่กะต่าเมือก็เปื่อย ได้สี่ดอกค่ะตรงนี้พี่น้อง ดอกจูมงามงาม เหลืองใจวาย สีสวยสวย ดอกตูมสวยสวยพี่น้อง สองดอก งาม นี่เฒ่าแล้วบ่เอา อันนี้เอาได้ไหม ไหนดูซิ โอ้ สวยงาม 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 หน้าแหล่ สวยงาม งามคัก เนี่ย สองดอก เห็ดถ่านพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอก สาม สี่ สี่ดอก ห้าดอก สวยงาม วันนี้นานๆ ทีจะเจอดอกหนึ่งเนาะ เนียนเนาะ เจอก็เจอแบบเดี่ยวๆ ไม่มีเพื่อน หน้าแหล่สามดอกงามๆ พี่น้อง เต็มกะต่า หน้าแหล่ฝูงหนึ่งพี่น้อง สวยๆ เลย งามๆ พี่น้อง สามดอก สามดอก จักหน่อยละปะมีดไว้นี่อีกละเบ้อพี่น้องเอ้ย ยายตุ้ม สามดอก ย่างหลบไปหลบมานี่แหละพี่น้อง ตอนเช้าย่างบ่เห็น สายๆ มาย่างเบิ่งใหม่ เห็น บานปะก็มี หม่องเก่านะพี่น้องเอ้ย ย่างหลบไปหลบมา สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อเช้านี้ก็ย่างสองรอบพอโมงนี่ ยายตุ้มก็เลย ส่วนมากสิย่างหลบไปหลบมาสามสี่รอบพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย บานปะ เห็ดถ่าน สองดอกงามๆ
อ๋อ ใหญ่เลยได้นี่
เออ ใหญ่คือส่ำตัวนั่นแหละเนาะ
โอ้ บักใหญ่
โอ้ อ่ะ เกือบบานปะแม่เนาะ
อ่ะ ตัวหันบานแล้วนี่
<laughs>
บาน
อ่ะ อีกหนึ่งดอก โอ้ย เกือบบานปะเนาะลูกเอ้ย อันนี้รอบที่สามแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างหลบไปหลบมาเนี่ย รอบแรกคือบ่เห็น เกือบบานปะเนาะ อันนี้รอบที่สาม แมงกินเกือบเบิด อ๋อ สองดอก บักใหญ่ โอ้ เบิ่งขามันนี่ตา
นั่นแล้ว
โอ้ ส่ำดอกเห็นมื้อเช้าเนี่ยพี่น้อง อันนี้ออกเมื่อวานนี่ อันนี้บ่เห็น โอ้ย
ดอกเจ้าเมื่อวานไปเลยแหละนะ
เอาอยู่เป็นเสื้ออยู่นี่แหละ เบิ่งแน่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย อยู่เป็นแปนนี่
นี่นี่นี่มันนี่นี่
ย่างเลาะและเลาะอีกสามรอบแล้วนี่ยังได้เห็น โอ้ นี่ละเบ้อเนาะ เพราะว่าคนไปก่อน
ไปโลด
กะจ่งไว้ให้คนนำหลัง กอแดงงามคัก
งามขนาดนั้นกอแดงเนาะ
สวยมากเลย
มันกำลังงาม
กำลังงามเลย
มันอยู่กลางเดิ่นเลยได้บ่แม่น
นั่นละเบ้อ
เพราะว่ากลางเดิ่น
อันทางหน้าก็เอาแล้วสามดอกมื้อเช้านี่ สวยๆ เลย จังนี่แหละ ย่างหลบไปหลบมา รอบที่สามที่สี่ละ ดอกงามๆ เห็ดข่านั่นแหละจ้ะ เอามา มา ปกติหม่องหั้นละสิหลาย หม่องทางเข้ามาค่ะ เห็ดดินค่ะ พี่น้อง สิได้ปิดคลิปตรงจุ่มนี้แหละ มา ดอกแรก หนึ่ง สินับเด้อ มีจักดอก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 จ้า ได้บ่ <laughs> โอ้ย เพิ่นก็ได้ อ๋อเอาป้าได้ตัวนี้
เลาะมาทั่วหมด กับป้าทั่วเลาะทั่วหมด
เออ เอาหมานๆคือกัน
ว่าสิข้ามเมืองเลย
ก็เลยว่าตัวนี้ฮะ ยังบ่เอา แล้วว่าสิเลาะอ้อมไปแล้วสิมาปิดคลิปตรงนี้ เฮ็ด YouTube เออ
ทักเอา
เข้าไปเบิ่งเด้อ ยายตุ้มชาแนลเด้อ
เบิ่งตลอดได้คนนะโอ้ยแย่
เอางามงาม
ทางใต้ก็
เข้าหรือยังทางมาน่ะ เข้าหรือยัง
ทางไหน
ทางเข้ามานี่
บ่ ซุมหนูมานี่ นี่มานี่ มาลุงโงนนี่ข้ามมา
ฮะ โอ้ เข้าแล้วบ่ลุงโงน
ข้ามมา จ้าค่ะ เข้ามาแล้ว มาเจอลุงไอ้ทันไหม
โอเค
เจอหลายคน
อ่ะจ้า จ้า จ้า
ก็เลย โอ๊ย ไป
สิจู้แล้วบ่
ป้าสิเมือเลย มาแต่เช้า
อันนี้ก็สิปิดคลิปหม่องนี้นี่เด้นี่ หม่องงามๆนี่
<laughs>
<laughs> เออ เอา หมาน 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 หมาน
จ้า
เออ อย่ามาเหยียบ <laughs> ซื้อดินบ่ ซื้อดินบ่ เออ เว้านำเพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่ อันสิว่าปิดคลิปเด้อ ตัวหั้นเด้อ
ปลานิล ปลานิล
เออ ได้ 10 ดอกละ คุยกับอัน อสม. ค่ะเมื่อกี้นี่พี่น้อง เขาเจ้าก็ได้ เขาเจ้าก็หมาน เอา 11 12 13 14 15 16 16 ดอก อ่ะ 17 18 เอายาก มันอยู่ในกอพริกพี่น้อง 18 19 19 แล้ว 20 21 22 23 24 25 26 27 29 เออ 27 และ 28 ไหมเนาะ 29 ดอกพี่น้องตรงนี้ ดอกที่ 30 อยู่นี่ 30 ดอกพอดิบพอดีเลย สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เสียงคนหาเห็ดพี่น้อง คนหลายหลาย อันนี้ยายตุ้มเก็บนาเจ้าของเลยนี่ ว่าสิไปอีกป่าหนึ่งคลิปที่สอง เขาเจ้าว่าเขาเจ้ามาแล้ว ถาม อสม. มากินก็เลยว่าสิบ่ไปละ เก็บแค่นี้ก็สิพอแล้ว ล้นกะต่าแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บเมือหลายก็บ่มีคนล้างมื้อนี้ คุณยายแม่บ้านลา ลาไปซักผ้าอยู่บ้าน เพิ่นว่าฝนเซาตกแล้วก็เพิ่นบ่ได้ซักผ้าหลายสิบมื้อละ ฝนตกทั้งวันทั้งคืน วันนี้ยายตุ้มก็เลยมาคนเดียว เอาเมือนี่ก็เพื่อล้างเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามไหมคะ เห็ดยายตุ้มวันนี้ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ สวดกะต่า มื้อนี้ก็
ยังบ่ได้ส่งให้เจ้าเลย
จ้ะ มื้อนี้ก็หมานพอสมควรค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดละโงกล้วนๆ นะคะ อันนี้เห็ดดินสวดกะต่าเลยพี่น้อง อันนี้หาอันใส่ก่อน ขอปิดคลิปตรงเห็ดละโงกนี้นะคะพี่น้อง ใส่กะต่านี่ <laughs> ล้นกะต่า ดอกเดียวนี่ล้นกะต่าพี่น้อง ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ทุกผู้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ยายตุ้มชาแนลค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องยายตุ้มชาแนลหน่อยเด้อจ้า สุขภาพแข็งแรงสู้ผู้สุขคนค่ะ